แมนคะ
เอ้ย เล่นอะไรของคุณเนี่ยเจน เลอะไปหมดแล้วเนี่ย
ฉันขอโทษนะคะ เดี๋ยวฉันเช็ดให้ค่ะ
ไม่ต้อง เอามานี่ ผมเช็ดเอง
ฉันขอโทษนะคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆอ่ะ
อืม แก เค้กอันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ แกกินดูไหม
อืม อร่อยจริงด้วยว่ะแก น้ำนี่ก็อร่อยนะ แกลองชิมดูสิ
อร่อยจริงด้วย
แมนคะ คุณควรรักษาระยะห่างความเป็นเพื่อนหน่อยนะคะ
อะไรของคุณเนี่ยเจน ผมกับลูกปลาก็กินแบบนี้กันมาตั้งนานแล้ว มันแปลกตรงไหน
มันก็แปลกตรงที่ กินช้อนเดียวกัน ดื่มน้ำแก้วเดียวกัน หลอดเดียวกันอีก สำหรับฉันมันแปลกค่ะ
นี่เจน ฉันกับแมนเราก็คบกันมาตั้งนานแล้วนะ ก่อนจะคบเธอซะอีก ก่อนหน้านี้เราสองคนก็กินอยู่ใช้ชีวิตแบบนี้อยู่แล้ว ไม่เห็นจะเป็นไรเลย
นั่นมันเมื่อก่อน แต่ตอนนี้ แมนเขามีฉันเป็นแฟน คุณควรให้เกียรติฉันบ้างนะคะ
อะไรของคุณเนี่ยเจน การจะออกมาหาอะไรกินอร่อยอร่อย คุณมาทำเสียบรรยากาศซะงั้นอะ ไม่โกงไม่กินมาละ จ่ายค่าอาหารพวกนี้ด้วย อ๋อ แล้วเดี๋ยวผมกับลูกปลาจะไปเดินเล่นกันต่อนะ คุณกลับไปก่อนแล้วกัน ไปเถอะลูกปลา
แมนคะ วันนี้เราไปช้อปปิ้งไหมคะ จะได้แวะซื้อของเข้าบ้านด้วย
ไอ้ปลายิงดิ จะตายแล้วเนี่ย
เออแป๊บนึงกูยิงอยู่
แมนคะ ได้ยินสิ่งที่ฉันพูดไหมคะ
ฮะ อะไรนะคุณ
วันนี้เราไปช้อปปิ้งไหมคะ จะได้แวะซื้อของเข้าบ้านด้วย
คุณไม่เห็นเหรอผมทำอะไรอยู่เนี่ย คุณก็ไปเองดิ ไปเองไม่เป็นหรือไง ทำไมจะต้องตัวติดกันตลอดเวลาเลยอะน่ารำคาญว่ะ อ๋อเจน ถ้ากลับมาเนี่ยซื้อข้าวมาด้วยนะ ไอ้ปลามันคงหิวแล้วอะ
แกว่าร้านนี้สวยไหม
สวยมาก
เราไปร้านนี้ไหม
แล้วแต่แกเลย
เฮ้ย มึงเป็นใครเนี่ย เจน ไอ้หมอนี่เป็นใคร
แมน นี่คุณไปต่อยหน้าเขาทำไมอ่ะ นี่เซนเพื่อนฉันเอง
เพื่อนกันเหรอ เพื่อนแบบไหนกันนะ เพื่อนอย่างว่าปะ
คุณไม่มีสิทธิ์มาว่าฉันแบบนี้
ทำไม เดี๋ยวนี้มีเพื่อนผู้ชาย แถมยังกล้าพาเข้ามานั่งเล่นในบ้านนั้นเลยเหรอ
ทำไมล่ะ แค่คุณยังมีเพื่อนผู้หญิงเลย ยังพาเข้ามาในบ้านเราได้เลย ทำไมฉันจะพาเข้ามาไม่ได้
อ๋อ นี่คุณจะเอาคืนผมงั้นเหรอ เอาดิ เอาเลย อยากทำอะไรเนี่ยทำเลย
เราไปหาอะไรกินกันเถอะเซน
เออไปเลย เจน นี่ก็ดึกแล้วนะ คุณแต่งตัวจะไปไหนเนี่ย
ฉันจะไปเที่ยวกับเพื่อนนะคะ
เจน พรุ่งนี้เรามีนัดทานข้าวกับพ่อกับแม่นะ
ค่ะ พ่อกับแม่คุณนัดทานข้าวครั้งนี้ ก็คงจะคุยเรื่องงานแต่งอะค่ะ เอาตรงๆเลยนะคะ ฉันยังไม่มั่นใจ คุณไปเถอะค่ะ ฉันไม่ไป แล้วถ้าท่านถามก็ บอกด้วยนะคะ ว่าฉันยังไม่พร้อม แมนคะ พ่อกับแม่ฉันถามว่าเมื่อไหร่เราจะแต่งงานกันคะ นี่เราก็คบกันมา3 ปีแล้วนะ พ่อแม่อยากมีหลานแล้วอะค่ะ
เจน ฝากบอกพ่อแม่คุณด้วยนะ ว่าผมยังไม่พร้อมอะ
ฉันไปก่อนนะคะ
เจน เจน มีอะไรกินบ้างอ่ะ
ไม่มีค่ะ ฉันไม่ได้ซื้อมาเผื่อ
อ้าวแต่ ปกติคุณซื้อมาเผื่อผมอยู่นี่ เจน เดี๋ยวนี้คุณเป็นอะไรอ่ะ คุณเปลี่ยนไปมากเลยรู้ไหม
เหรอคะ
เจน วันนี้คุณไม่ได้ซักผ้าเหรอ
ซักสิ ซักเสร็จแล้ว ป่านนี้ก็แห้งแล้วมั้ง
แล้วทำไมคุณไม่เอาของผมไปซักให้ด้วยอ่ะ
ทำไมฉันต้องซักให้คุณล่ะ คุณก็มีมือมีเท้านี่ ซักเองสิ วันหยุดฉันก็อยากพักผ่อนบ้างอะ
เจน เมื่อก่อนคุณไม่ได้เป็นแบบนี้นี่ ที่คุณเปลี่ยนไปขนาดนี้นี่คุณมีคนอื่นใช่ไหม คุณถึงได้ไม่ใส่ใจผมไม่สนใจผมเหมือนเมื่อก่อนอ่ะ
ฉันไม่ได้มีใครทั้งนั้นแหละ ทำไมคุณไม่คิดจะโทษตัวเองบ้างล่ะ เอาแต่โทษคนอื่น คุณทำอะไรก็ไม่เคยผิด แต่พอฉันทำบ้าง คุณก็มองว่าฉันผิดทันที คุณนี่โคตรเห็นแก่ตัวเลยนะ
เจน คุณไม่ชอบอะไรหรือคุณอยากให้ผมทำอะไรทำไมคุณไม่พูดกับผมอ่ะ คุณเงียบแบบนี้แล้วผมจะตรัสรู้กับคุณไหม
เรื่องบางเรื่องฉันไม่จำเป็นต้องบอกหรอกนะ ถ้าคุณรักฉัน คุณแคร์ฉัน คุณจะรู้เองโดยที่ฉันไม่ต้องบอก ที่ผ่านมาฉันพยายามทำทุกอย่างเพื่อคุณ ให้เกียรติคุณ แต่สิ่งที่ฉันได้กลับมาคืออะไร คือการเมินเฉยงั้นเหรอ ฉันไม่รู้ว่าที่ผ่านมาฉันรักคุณไปได้ยังไง
นี่ คุณหมายความว่าไงอ่ะ คุณหมายความว่า คุณไม่รักผมแล้วเหรอเจน
ใช่ ความรักที่ฉันเคยมีให้คุณ ตอนนี้มันไม่เหลือแล้ว ฉันว่าเราอย่าเสียเวลากันดีกว่า เราต่างคนต่างแยกย้ายกันไปใช้ชีวิตเถอะ
ที่คุณพูดมานี่ คุณแน่ใจแล้วใช่ไหม
คุณรู้ไหม ฉันไม่เคยแน่ใจอะไรแบบนี้มาก่อนเลย แล้วฉันจะบอกให้คุณรู้นะ ว่าตอนนี้ฉันมีคุณก็ได้ หรือไม่มีก็ได้
แมน สีหน้าไม่ค่อยดีเลยอะมีอะไรเหรอ หรือว่าเจนนี่งี่เง่าอีกแล้ว
ลูกปลามาก็ดีแล้ว ตอนนี้แมนเขาโสดแล้วนะ แต่ถ้าเธออยากจะเอาไปกินต่อ ก็ตามสบายเลยจ้ะ
จริงเหรอแมน แมนรอฉันด้วย
ฉันจะเก็บเสื้อผ้าไว้หน้าบ้านนะ